Get Travel Get your Style เที่ยวได้สไตล์เรา
Record 5 4 3 2
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้มอสพาคุณผู้ชมมาเช็คอินกันให้อินเทรนด์ที่พิพิธภัณฑ์เหรียญกษาปณานุรักษ์แห่งนี้ค่ะ ไปกันค่ะ
เงินในการแลกเปลี่ยนเนี่ยเราใช้อะไรเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนแล้วมนุษย์ในสมัยนั้นมันมีปัญหาอย่างไรถึงต้องเปลี่ยนเป็นเหรียญเหมือนในปัจจุบันนะ
ห้องนี้ก็คือห้องเกี่ยวกับวิวัฒนาการเงินตราใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มันคือห้องอะไรยังไงบ้างคะท่าน
คืออย่างนี้ครับคือห้องนี้เนี่ยเราจะแสดงเกี่ยวกับเส้นทางวิวัฒนาการเงินตราหมายถึงว่า เราก็ทราบแล้วเมื่อกี้ว่าก่อนที่จะมีเงินตราเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนเนี่ยมนุษย์ใช้สิ่งของแลกกับสิ่งของ
ค่ะ
ทีนี้เมื่อใช้สิ่งของแลกกับสิ่งของมันบางครั้งบางทีเนี่ยความต้องการเขาไม่ตรงกัน
ไม่เหมือนกัน
นะครับเมื่อไม่ตรงกันก็จำเป็นต้องมีสื่อกลางในการแลกเปลี่ยน
ค่ะ
นะครับทีนี้สื่อกลางอะไรที่จำเป็นต้องใช้ในการแลกเปลี่ยนในแต่ละทวีปในแต่ละประเทศของโลกนะครับ มันไม่เหมือนกันนะครับ
อืม
มันก็ขึ้นอยู่กับว่าในสมัยแรกเนี่ยเขาใช้สิ่งที่มีอยู่ตามธรรมชาติเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนไม่ว่าจะเป็นเมล็ดพืชนะครับหนังสัตว์เขี้ยวสัตว์ก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละพื้นที่มีอะไรที่สามารถใช้เป็นสื่อกลางได้หาไม่ง่ายเกินไปและก็ไม่ยากเกินไป
ค่ะ อืมเมล็ดพืช มีอะไรที่เยอะ ค่ะ
นะครับมิฉะนั้นถ้าเทียบกับปัจจุบันมันก็จะเกิดภาวะเงินเฟ้อและเงินฝืดนะครับทีนี้เมื่อแต่ละที่เนี่ย
ค่ะ
ความต้องการไม่ตรงกันทรัพยากรก็ไม่ตรงกันนะครับก็ เราก็จะเห็นได้นะครับจากข้างหลังนะครับเช่นบางที่เราใช้หนังตัวบีเวอร์นะครับเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนบางที่เราใช้เมล็ดโกโก้ก็มีนะครับ
หนังบีเวอร์ อ๋อ
บางที่นะครับใช้ลูกปัดใช้เขี้ยวสัตว์นะครับแม้แต่เงินก้อนหินนะครับเราก็ใช้เป็นสื่อกลางได้นะครับ
เงินหน้า ก้อนหิน เปลือก
ต่อมาเมื่อมนุษย์รู้จักวิวัฒนาการมากขึ้นเราก็เริ่มเอาสิ่งที่มีอยู่ตามธรรมชาติมาประดิษฐ์ประดอยเช่นผ้านะครับผ้าทอเข็มขัดอะไรประมาณนี้
ค่ะ
เหรียญประจำจังหวัดนะเข็ม สุรินทร์นะเป็น อันนี้ ชาละวันไกรทองน่าจะเป็น ระยอง อยู่ไหมลูกพี่ อันนี้คือ
ปิดรายการวันศุกร์ค่ะ
5 4
มดขอส่งท้ายคุณผู้ชมไว้แต่เพียงเท่านี้เลยนะคะสัปดาห์หน้าจะพาไปเช็คอินกันที่ไหนกลับมาติดตามกันได้ค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ